เคลียร์เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 3 เคลียร์เรื่องคาสิโนเรื่องไฟฟ้าทำถูกแล้วนะฮะมาถูกทางแล้วทุกประการเลย นะฮะเรื่องโซลาร์เซลล์ซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่า ให้ ทางธนาคารออมสิน นะฮะทำการปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำโคตรต่ำเลยเนี่ยนะถูกต้องแล้วนะฮะ เรื่องของเงินอุดหนุน 11,000 ล้านบาท ให้กับไฟฟ้าเพื่อให้ราคาไฟฟ้าถูกลงถูกไหมถูกต้องละ อันนี้ถูกอันนี้ถูกผมบอกถูกนะ อันไหนผิดตอนนี้ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดถ้าเดินแบบนี้ต่อไปก็แพ้แต่ถ้า พลิกสถานการณ์ 1นะฮะ กวาดล้างอาชญากรรมลดอิทธิพลก่อนการเลือกตั้งภายใน7วันนะครับ2เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น3เรื่องคาสิโน3ประการเนี่ย ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ผมยืนยันฟันธงฮะ จะพลิกแพ้กลายเป็นชนะ ในทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นกระแส พิธาฟีเวอร์ฮะแซงอุงอิงนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เขาบอกว่ามาทะเล ไม่หนีร้อนก็หนีรัฐ มาบางแสนคราวนี้หนีไม่ได้ทั้งร้อนหนีไม่ได้ทั้งรถ พวกคุณรู้ตัวไหมว่าคุณสุดยอดแค่ไหน
อย่าดันครับอย่าดันครับ อย่าดันนะครับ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 
แบบนี้ 14 พฤษภา กาเบอร์ 4ส่งคุณวรัตน์เข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับพี่น้อง อ้าวส่งเสียงหน่อยแล้ว ฟังแล้ว โอเค
ส่งเสียงดังๆ ให้ธนบุรี รวมไปทั้งประเทศไทย
ระวังรถนะครับระวังรถกำลังใจดีนะขอบคุณมาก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 
มาให้
โอเคเดี๋ยวขอขึ้นเวทีหน่อยนะขอบคุณมากครับ
จอดเลยครับจอดเลยครับ
โพลที่มีการเปิดเผย ขึ้นมาจากนิด้าโพลนะครับล่าสุดก็ปรากฏว่าสำรวจครั้งที่ 3 ปรากฏการนายกรัฐมนตรีพิธาก้าวไกลแซงอุ๊งอิ๊ง จากเพื่อไทยฮะ 35.44% ต่อ 29.20 นะฮะพิธาชนะอุ๊งอิ๊งในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ทิ้งห่างได้เพียง 14.84% ตามด้วยเศรษฐาทวีสินเนี่ย 6.76 นะครับในขณะที่พรรคการเมืองที่ประชาชนจะเลือกเป็นสส แบ่งเขต ร้อยละ 38.32 พรรคเพื่อไทยร้อยละ 33.96 พรรคก้าวไกลร้อยละ 12.08 พรรคเสรีขอไปฮะพรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ 4.28 พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ 2.92 พรรคภูมิใจไทยนะครับ ส่วนพรรคการเมืองที่ประชาชนจะเลือกเป็นสสบัญชีรายชื่อร้อยละ 37.92 พรรคเพื่อไทย ร้อยละ 35.36 พรรคก้าวไกลร้อยละ 12.84 พรรครวมไทยสร้างชาติร้อยละ 3.32 พรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ 2.36 พรรคภูมิใจไทย นะนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์มาจนถึงขนาดนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ยังคง ยังไม่ดีพอที่จะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ใช่เฉพาะโพลของนิดาโพลนะครับปรากฏว่าซูเปอร์โพลพาโพลของมติชนเดลีนิวไทยรัฐเหมือนกันฮะ ตอนนี้พิธามาเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยอุ๊งอิ๊ง นะฮะและพลเอกประยุทธ์แล้วก็เศรษฐา ซึ่งผมแปลกใจไหมผมก็ย้ำมุ่นส่วนอีกครั้งไม่แปลกใจ ถ้าเลือกตั้งวันนี้ พลเอกประยุทธ์จะพ่ายแพ้การเลือกตั้งและยืนยันฟันธง โดนเอาคืนแน่นอน นะครับไม่ใช่เอาคืนเฉพาะพลเอกประยุทธ์นะครับ3 ป.โดนเอาคืนแน่นอนเพราะที่ผ่านมาเคยมีบทเรียนในการยึดอำนาจเมื่อปี 2549 ทักษิณมั่นใจมากว่าเขาจะกลับมาแน่นอน นะฮะจะมารับโทษแล้วก็จะมาใช้อำนาจใส่ กำไล แล้วไปอยู่ที่บ้าน นะฮะใส่กำไล EM จากนั้นก็ประกาศให้ที่บ้านเป็นเรือนจำแล้วก็ไปอยู่กับหลานที่บ้าน นั่นคือสิ่งที่ทักษิณคาดหวังนะครับและเขามั่นใจอย่างมากหลังจาก 16 ปีเขาบอกมาตลอดฮะว่าจะกลับมาประเทศไทย เหตุการณ์แบบนี้ กำลังเกิดขึ้นใช่ไหมถามผมตรงๆใช่ เลือกตั้งวันนี้พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงศ์จะพ่ายแพ้คณะรัฐประหารจะพ่ายแพ้เพราะ ย้ำอีกครั้งนะฮะผมพูดเหมือนเดิมหลักเดิม เพราะจุดพ่ายแพ้ของคณะรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นพลเอกสนธิบุญยรัตน์กดิน โดยเฉพาะตัวอย่างเลย พ่ายแพ้เพราะอะไรฮะ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะครับ เพราะในปี 2549 หลังจากยึดอำนาจ 19 กันยายน นะฮะ พุทธศักราช 2549 นะครับ 20:09 น.พบโจโลเลิกในการยึดอำนาจ พอยึดอำนาจในช่วงนั้นเสร็จสิ่งที่ตามมานะฮะก็ให้ ปัจจุบันฮะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพอพลเอกสุรยุทธ์เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะก็ปรากฏว่าก็ พ่ายแพ้การเลือกตั้งสาเหตุหลักๆที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งเพราะปล่อยให้มีการเลือกตั้ง ท้องถิ่นก่อนทำให้ท้องถิ่นทั้งหมดมันลุมกินโต๊ะ คณะรัฐประหารทำให้พลเอกสนธิบุญยรัตกลินพ่ายแพ้ เหลือเพียง หนึ่งเสียงคือพลเอกสนธิในเขตพื้นที่ทหารเท่านั้นที่เหลือแพ้เรียบ นะครับพอยุคของพลเอกประยุทธ์มีการเลือกตั้ง นะครับในปี 2562 ยึดอำนาจปี 57 นะครับ22 พฤษภาคม 2557 พบสัมภาสามชาติหรือพบฉัตรมงคลพอยึดอำนาจเรียบร้อยสิ่งที่ตามมานะก็ ปรากฏว่า นะก็ พอจัดให้มีการเลือกตั้ง เขียนรัฐธรรมนูญเสร็จ นะฮะ ปี 62 ก็จัดให้มีการเลือกตั้ง พอจัดให้มีการเลือกตั้ง สิ่งที่ตามมาคือ เลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นออกไปนะครับสตาฟองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไว้ นะครับ แต่คราวนี้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเลือกตั้งไปหมดแล้ว ถามว่าทันไหม ที่พลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสกลับมาชนะ ทัน ทำไมไม่ทัน โพล ตอนนี้มันเห็นถึงพฤติกรรมและการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองต่างๆว่าเขาเดินกลยุทธ์ทางไงคะแนนนิยมดีขึ้นดีขึ้นอย่างไรใครดีขึ้นอย่างไรใครไม่ดีขึ้นอย่างไร นะครับ ก้าวไกลเขาใช้อะไรเป็นหลักเขาใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่ นะฮะสื่อที่มีการทำโพลต่างๆก็ใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือสำคัญ ซึ่งเขามีทีมงานทำงานเป็นเรื่องเป็นราวกัน 30-40 คนนะที่สาขาพรรคเขาที่สน.ตลิ่งชัน ตรงข้ามสน.ตลิ่งชันก็ทำอยู่ที่นั่น แล้วก็ใช้บอทเป็นเครื่องมือ ก็ไม่ชนะก็แปลกนะทั้งสองพรรคก็ใช้หลักคิดเดียวกันเจ้าของเดียวกันฮะฝ่ายซ้ายก็จะมีสองพรรคนี้เป็นหลักฮะพรรคส้มพรรคแดง ฝ่ายขวา ก็จะมี พรรค ของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็เดินคนละสองพรรคเพราะมันเป็นสูตร100บัตรเลือกตั้ง2ใบไงนะฮะต่างฝ่ายก็ยุบพรรคเล็กมารวมเป็นพรรคขนาดใหญ่และพรรคขนาดกลางเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง ก็เลยต้องแบ่งเป็น2พรรคการเมืองของแต่ละฝ่าย ตอนนี้เลือกตั้งวันนี้พลเอกประยุทธ์ชนะไหมไม่มีทางชนะ ทำไมอ่ะองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ยอมทำอะไรยังไม่เดินหาเสียงตะลอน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  โดยไม่มุ่งที่ไม่จับหลักที่หัวใจหลักคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่จับหลักที่คาสิโนซึ่งวันนี้ปรากฏว่าพรรคอนาคตใหม่ พรรค ชาติไทยพัฒนากล้าก็เอามาเป็นประเด็นว่าจะเป็นนโยบายของเขาเป็นนโยบายหลักของเขาที่จะต้องทำคาสิโนทั้งประเทศให้ถูกต้องตามกฎหมายเอาเงินใต้ดิน มาให้ถูกต้องเอาเงินการลงทุนเข้ามายังประเทศไทย พรรคพลเอกประยุทธ์บอแบ ปล่อยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นะฮะ แตกกระสั้นกระเซ็นเป็นส่วนต่างๆกระจายไปหมด ทั้งที่ขึ้นเงินเดือนกำนัน ขึ้นเงินเดือนผู้ใหญ่บ้าน นะฮะขึ้นเงินเดือนอบต.ไปแล้วขึ้นเงินเดือนอสม.ไปแล้วแต่ไม่เก็บเกี่ยว ก็ช่วยไม่ได้คะแนนนิยมก็ตกลงตกลงตกลงใช่หรือไม่ใช่ ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะแต่มันก็ไม่สามารถชนะได้อะมันก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเขา 30-40 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ทำไมอ่ะ ไม่จับหลักให้ชัดเจนเพราะจุดอ่อนของคณะรัฐประหารจุดอ่อนของทหารคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น พอไม่แก้องค์การบริหารท้องถิ่น ก็เป็นแบบนี้ นี่โทษใครอ่ะ นะผมเรียนย้ำตั้งแต่เรื่องไอ้สูตรบัตรเลือกตั้ง2ใบสูตร100นี่มันเดินผิดทางนั่นคือประการที่1นะครับ ประการที่2ผมบอกว่าต้องแก้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะแล้วก็จัดแก้ปัญหาเรื่องของคาสิโนมาผนวกควบกันแล้วก็เดินเกมหลักที่เรียกว่านักเลงนำการทหารตัวละครตัวอื่นมาหมดละ แต่ยังไม่ทำพอยังไม่ทำก็สถานการณ์เป็นแบบนี้ ถามมีเวลาแก้ไขไหมมีเวลาแก้ไขมีเวลาแก้ไขสเต็ปอะไรบ้าง1นะครับจัดการชุมนุมนะจัดการปราศัย7วัน7คืนนะ2เคลียร์เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น3เคลียร์เรื่องคาสิโนเรื่องไฟฟ้าทำถูกแล้วนะฮะมาถูกทางแล้วทุกประการเลย นะเรื่องโซลาร์เซลล์ซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่า ให้ ทางธนาคารออมสิน นะฮะทำการปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำโคตรต่ำเลยเนี่ยนะถูกต้องแล้วนะฮะ เรื่องของเงินอุดหนุน 11,000 ล้านบาท ให้กับไฟฟ้าเพื่อให้ราคาไฟฟ้าถูกลงถูกไหมถูกต้องละอันนี้ถูกอันไหนถูกผมบอกถูกนะ อันไหนผิด ตอนนี้ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดถ้าเดินแบบนี้ต่อไปก็แพ้ แต่ถ้า พลิกสถานการณ์1นะฮะ กวาดล้างอาชญากรรมลดอิทธิพลก่อนการเลือกตั้งภายใน7วันนะครับ2เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น3เรื่องคาสิโน3ประการเนี่ย ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ผมยืนยันฟันธงฮะ จะพลิกแพ้กลายเป็นชนะ ในทันทีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน